AI Podcast Worldwide.
สวัสดีค่ะ นกเองนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เรื่องเล่าของเราในวันนี้ค่ะ วันนี้นะคะ นกมีเรื่องที่น่าจะโดนใจใครหลาย ๆ คนเลย ที่กำลังมองหาช่องทางทำเงินกับ AI มาฝากกัน พอดีนกไปเจอช่อง YouTube ของหนุ่มน้อยคนหนึ่งชื่อเนสเพิร์กค่ะ คือจะบอกว่าอายุยังน้อยแต่คือแบบมีคนตามเป็นแสนเลยนะ เขาออกมาแชร์วิธีที่ฉลาดมาก ๆ ในการขาย Workflow AI โดยที่ไม่ต้องไปปวดหัวกับการเปิดเอเจนซี่เลยล่ะค่ะ โอ้โห เปิดมาก็แรงเลยเนาะกับประโยคที่ว่าการสร้างเอเจนซี่อาจเป็นก้าวที่พลาดที่สุดที่จะทำ คือไอ้คำแนะนำที่เราได้ยินกันบ่อยๆอะค่ะว่าแบบ เฮ้ย รีบเปิดเอเจนซี่ AI เลย จริง ๆ แล้วมันอาจจะเป็นกับดักชั้นดีเลยนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าทำไมเนต้าถึงคิดแบบนั้น
นี่คือ 5 หัวข้อที่เราจะคุยกันวันนี้นะคะ เริ่มตั้งแต่กับดักของเอเจนซี่ AI เส้นทางที่ฉลาดกว่าคืออะไร การเริ่มต้นแบบฟรีแลนซ์ 4 สเต็ปปิดดีลแรก และสุดท้ายคือการอัปเกรดสู่ที่ปรึกษาตัวท็อปค่ะ ไปกันเลย
มาเริ่มกันที่part แรกเลย กับดักเอเจนซี่ AI ค่ะ ทำไมการกระโดดเข้าไปเปิดบริษัทใหญ่โตเลยทันที ถึงอาจเป็นสูตรสำเร็จของความพังพินาศได้ ซึ่งเรื่องนี้นะคะ มาจากประสบการณ์ตรงที่เจ็บจริงของเนทเลย ภาพฝันของการเป็นเจ้าของเอเจนซี่ โอ้โห มันหอมหวานมากเลยใช่ไหมคะ มีทีมงานเก่งๆ เงินเข้ามารัวๆ แต่ในความเป็นจริงเนี่ย มันคนละเรื่องเลยค่ะ เนทเล่าว่าตอนแรกเขาก็คิดง่ายๆ รับงานมาโปรเจกต์หนึ่ง ตีราคาไปประมาณ 54,000 บาท คิดในใจว่า โหกำไรเหนาะๆสบายๆ ที่ไหนได้ พอลงมือทำจริง กลับพบว่ามันซับซ้อนกว่าที่คิดเยอะมาก สุดท้ายต้องแบกทุกอย่างคนเดียว แถมขาดทุนยับอีกต่างหาก ปวดหัวกับลูกค้าสารพัดรูปแบบเลยค่ะ และปัญหานะคะ มันจะไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น มันจะคูณ 10 เลยค่ะ ถ้าเรามีทีม เพราะพอเราประเมินราคาพลาดแล้ว ต้องไปจ้างคนทำต่อกำไรก็หายหมดเลย หรือถ้าประเมินขอบเขตงานผิด ก็พากันพังทั้งทีม เสี่ยงต่อชื่อเสียงบริษัทอีก สุดท้ายธุรกิจที่ฝันไว้ จะกลายเป็นเครื่องจักรสร้างความเครียดที่เราต้องคอยรับมือกับลูกค้าหลาย ๆ เจ้าพร้อมกัน ซึ่งการมีลูกค้าเยอะ ๆ ไม่ได้แปลว่าจะดีเสมอไปนะคะ
เนทเขาเปรียบเทียบได้เห็นภาพมากเลยอะค่ะ เขาบอกว่ามันเหมือนการหัดตีกอล์ฟ ช่วงแรก ๆ มืออาจจะพองเจ็บไปหมด แต่การที่ยอมเจ็บ ยอมลุยทำเองคนเดียวก่อนเนี่ย มันคือการสร้างกล้ามเนื้อ สร้าง skill ที่จำเป็นมาก ๆ ที่จะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น แล้วก็พร้อมสำหรับความสำเร็จในอนาคตค่ะ
โอเค ในเมื่อเปิดเอเจนซี่มันเสี่ยงขนาดนั้น แล้วทางไหนล่ะที่มันฉลาดกว่า นี่แหละค่ะ การเป็นที่ปรึกษา AI ซึ่งเป็นทางเลือกที่ดีกว่า และฉลาดกว่าเยอะเลย ที่ปรึกษา AI คืออะไร พูดง่ายๆเลยนะ คือคนที่ลูกค้าจ้างเพราะสมองและความเชี่ยวชาญของเราค่ะ
เขาไม่ได้จ้างเพราะเรามีทีมงานเยอะ แต่จ้างเพราะเราสามารถมองเห็นปัญหา ออกแบบกลยุทธ์ และแก้ปัญหาให้เขาได้จริง ข้อดีสุดๆ เลยก็คือ เราสามารถโฟกัสกับงานทีละโปรเจกต์ได้เต็มที่ไงคะ ไม่ต้องหัวหมุนจัดการคนเป็น 10 10 คน แล้วตลาดนี้มันใหญ่แค่ไหนนะหรอ ดูตัวเลขนี่สิคะ 20,000 กว่าล้านบาท นี่แค่รายได้ของบริษัทใหญ่อย่าง Accenture นะคะ ในไตรมาสเดียว นี่แสดงให้เห็นว่าความต้องการมันสูงมาก และข่าวดีก็คือ ธุรกิจเล็กๆ ก็ต้องการผู้เชี่ยวชาญแบบนี้เหมือนกัน แต่เขาจ่ายให้บริษัทใหญ่ ๆ ไม่ไหวไงคะ นี่แหละค่ะ คือโอกาสทองของเราเลย โอเคค่ะ ฟังดูดีมากเลย แล้วเราจะไปถึงจุดนั้นได้ยังไง ก้าวแรกที่สำคัญมากๆ บนเส้นทางสายที่ปรึกษาก็คือ การเริ่มต้นจากการเป็นฟรีแลนซ์เพื่อสร้างรากฐานที่แข็งแรงก่อนค่ะ การเป็นฟรีแลนซ์ในช่วงแรกอาจจะฟังดูไม่เท่เท่าไหร่เนาะ แต่ให้คิดซะว่ามันคือการฝึกงานแบบได้เงินค่ะ หรือ get paid to practice เป้าหมายหลักของเราในช่วงนี้นะคะ ไม่ใช่การทำเงินเป็นล้าน แต่คือการเก็บสะสมผลงานดีๆ สัก 3-5 ชิ้น เพื่อสร้างเป็น case study แล้วก็ได้เรียนรู้กระบวนการทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบเลย และนี่คือ 4 ไอเทมล้ำค่าที่เราจะได้จากการเก็บเวลาในช่วงฟรีแลนซ์ค่ะ 1 คือผลงานที่พิสูจน์ได้จริง 2 คือคำชมจากลูกค้า 3 คือความมั่นใจในกระบวนการของเราเอง และ 4 คือความชัดเจนในกลุ่มลูกค้า ซึ่ง 4 อย่างนี้สำคัญมากๆเลยนะ โดยเฉพาะข้อแรกผลงานที่พิสูจน์ได้จริง เพราะมันคือใบเบิกทางไปสู่การเป็นที่ปรึกษาค่าตัวแพงเลยค่ะ เอาละค่ะ มาถึงช่วงที่ทุกคนรอคอยกันแล้ว เนื้อเนื้อเน้นๆเลย กับ 4 สเต็ปง่ายๆ แบบจับมือทำที่จะช่วยให้เราปิดดีลงาน AI Workflow แรกได้สำเร็จ ไปดูกันเลยค่ะ 4 ขั้นตอนสู่ดีลแรกก็คือ เลือกปัญหาที่ใช่ สร้าง demo ให้เห็นภาพ ยื่นข้อเสนอที่ปฏิเสธไม่ได้ และสุดท้ายคือส่งมอบงานพร้อมวัดผลค่ะ เรามาลงรายละเอียดกันเลย สเต็ปแรกคือการเลือกปัญหาที่จะแก้ค่ะ เนตเขาเปรียบได้น่ารักมากเลยอะว่าเราอยากจะเป็นร้านไหนดี ระหว่างร้านสเต็กกับร้านบุฟเฟ่ต์ร้านบุฟเฟ่อาจจะมีของให้เลือกเยอะทำได้ทุกอย่าง แต่ก็ราคาถูก ในขณะที่ร้านสเต็กเนี่ยเชี่ยวชาญแค่เรื่องเดียว แต่สามารถตั้งราคาพรีเมียมได้เลย การที่เราเลือกเจาะจงแก้ปัญหาเฉพาะทาง จะทำให้เราดูเป็นผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็เรียกค่าตัวได้สูงขึ้นค่ะ ต่อมาสเต็ปที่ 2 คือการสร้าง demo ค่ะ สิ่งสำคัญคือเราต้องขายจุดหมายปลายทาง ไม่ใช่ขายรถยนต์จำประโยคนี้ไว้ให้ดีๆ เลยนะคะ ลูกค้าเขาไม่ได้สนใจหรอกค่ะว่า AI ของเรามันซับซ้อนแค่ไหน เขาสนใจแค่ว่ามันจะช่วยให้เขาประหยัดเวลา หรือทำเงินได้มากขึ้นยังไงต่างหาก การทำวิดีโอ demo ง่ายๆ สั้นๆ โชว์ภาพ before and after เนี่ยแหละค่ะ คือวิธีที่ดีที่สุดที่จะทำให้เขาเห็นภาพผลลัพธ์ที่เขาจะได้รับ มาถึงสเต็ปที่ 3 การยื่นข้อเสนอที่แบบปฏิเสธไม่ลงอ่ะ หรือ no brainer offer ค่ะ ดูตัวอย่างนี้นะคะ สมมุติเราบอกลูกค้าว่า ระบบที่จะสร้างให้ในราคาแค่ 72,000 บาท จะช่วยให้ธุรกิจประหยัดเงินได้ถึงปีละ 792,000 บาท โอ้โห ฟังแบบนี้ใครจะปฏิเสธลงล่ะคะ ถูกไหมการที่เราเปลี่ยนการนำเสนอจากการขายของ มาเป็นการขายความคุ้มค่า จะทำให้การปิดดีลเป็นเรื่องง่ายขึ้นเยอะเลย พอเรามีของแล้ว มีผลงาน มีเคสตัวอย่างแล้ว ก็ถึงเวลาสำหรับด่านสุดท้าย นั่นก็คือการอัปเกรดตัวเองจากฟรีแลนซ์ธรรมดาธรรมดาไปสู่การเป็นที่ปรึกษามืออาชีพที่ใครๆก็เชื่อมือค่ะ
ความแตกต่างที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ มันอยู่ตรงนี้เลย คือการเปลี่ยน mindset และวิธีการพูด ฟรีแลนซ์จะพูดว่าอยากให้สร้างอะไรบอกมาเลย เดี๋ยวทำให้ แต่ที่ปรึกษาจะพูดว่า เดี๋ยวผมช่วยวิเคราะห์ให้ว่าจริง ๆ แล้วปัญหาของธุรกิจคืออะไร และทางออกที่ดีที่สุดคืออะไร เห็นไหมคะ แค่เปลี่ยนวิธีพูดนิดเดียว สถานะเราเปลี่ยนจากคนรับจ้าง กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ไว้ใจได้ทันทีเลย
และแน่นอนค่ะ พอสถานะเปลี่ยน รายได้ก็ต้องเปลี่ยนตามสิคะ จากที่เคยรับงานโปรเจกต์ละหลักหมื่น ถึงแสนต้นๆ พอเราขยับมาเป็นที่ปรึกษา เราสามารถขายโซลูชันที่มีมูลค่าสูงกว่าได้ทำให้ค่าโปรเจกต์กระโดดไปที่ 360,000 บาท บวกๆ ได้สบายๆเลย นี่แหละค่ะ คือพลังของการขายผลลัพธ์ และกลยุทธ์ ไม่ใช่แค่การขายแรงงาน มาถึงตรงนี้ หัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดในวันนี้ก็คือ ไม่ต้องรีบร้อนค่ะ ไม่ต้องกดดันตัวเอง เราไม่จำเป็นต้องลาออกจากงานพรุ่งนี้ หรือสร้างทีมทันที แค่เริ่มจากการเป็นฟรีแลนซ์ก่อน เก็บชัยชนะเล็กๆ น้อยๆ ไปเรื่อยๆ สร้างความมั่นใจ แล้วก็โฟกัส ทีละก้าวที่อยู่ตรงหน้าก็พอแล้วค่ะ
ในโลกที่หมุนเร็วขึ้นทุกวันด้วย AI มันก็น่าคิดเหมือนกันนะคะว่า แล้วก้าวต่อไปของเราคืออะไร สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะได้แรงบันดาลใจและไอเดียดีๆ กลับไปนะ แล้วถ้าใครอยากได้เคล็ดลับเด็ดๆ ในการสร้างรายได้จาก AI แบบนี้อีก อย่าลืมเลย ติดตามช่อง iPhenomenon ของเราได้ทุกวันตอน 7 โมงเช้ามิมีวันหยุดเลยค่ะ วันนี้นกไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
AI Podcast Worldwide.